คลิปนี้จะมาแกะกล่องเครื่องตรวจจับสัญญาณ ที เอ็น วัน รุ่น CK 18 นะครับ ตัวนี้จะทำได้ สาม อย่างคือตรวจจับสัญญาณมือถือ ตรวจจับสัญญาณคลื่นแม่เหล็ก แล้วก็เปิดโหมดอินฟราเรดในการหาพวกกล้องแอปถ่ายได้นะครับ แกะกล่องมาก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวเสารับสัญญาณในการหาสัญญาณจากมือถือพวกสัญญาณ จี พี เอส อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีใบคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ถัดมาอีกชั้นก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเสาสัญญาณในการหาคลื่นสัญญาณแม่เหล็ก เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จครับ ก็เสียบชาร์จเลย ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวขวาสุด ถัดมาช่องกลางก็จะเป็นช่องเสียบเสาสัญญาณในการหาคลื่นแม่เหล็กนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายสุดก็จะเป็นช่องเสียบเสาสัญญาณในการหาพวกคลื่นโทรศัพท์คลื่น จี พี เอส อะไรพวกนี้นะครับ ถัดมาเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดอินฟราเรดครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใช้งานนะครับ ลองเปิดเครื่องดูก่อน แถบด้านล่างนี้ตัวเป็นตัววัดสัญญาณที่ปล่อยออกมานะครับ ให้เราเปิดในระดับที่พอเหมาะนะครับ ในการเปลี่ยนโหมดสัญญาณ ตรงจุดนี้ถ้าเป็นสีแดงคือจะเป็นตัวจับสัญญาณที่ปล่อยมาจากตัว จี พี เอส หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เรากดค้างไว้จนเป็นสีน้ำเงิน ตรงนี้จะเป็นการค้นหาสัญญาณคลื่นแม่เหล็กนะครับ ถ้าจะกลับมาใช้คลื่นสัญญาณมือถือก็กดค้างไว้ให้มันกลายเป็นสีแดงเหมือนเดิม ส่วนปุ่มทางด้านขวาก็จะเป็นปุ่มเปิดอินฟราเรดนะครับ อ่าวิธีใส่นะครับก็เอาเสาสัญญาณหมุนใส่ได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับ มันจะเป็นช่องเสียบ ถ้าเราเสียบเสียบให้มันลงล็อกนะครับ แล้วก็หมุนล็อกได้เลยอ่าแล้วตรงตรงปลายนี้จะเป็นตัวจับหาสัญญาณคลื่นแม่เหล็กนะครับ ให้เราเอาตรงนี้ไปลองจ่อดูครับ วิธีการใช้งานนะครับ ผมจะลองเทสด้วยการหาคลื่นสัญญาณมือถือก่อนนะครับ ให้หมุนสวิตช์เปิดในระดับที่พอเหมาะนะครับ ถ้าหมุนมากไปมันก็อาจจะสัญญาณแรงเกิน ก็จะหาตัวปล่อยสัญญาณไม่เจอ ให้หมุนไปในระยะที่พอดีพอดีนะครับ จะลองเทสโดยหาสัญญาณจากมือถือนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เวลาเราเอาเข้าไปใกล้ก็สัญญาณมันก็จะแรงขึ้นมา เอาเข้าไปใกล้มันก็จะดังขึ้นมา ลองเทสด้วยคลื่นแม่เหล็กบ้างนะครับ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าให้เราสลับโหมดไปที่แม่เหล็กนะครับ จนให้มันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เอาไปจี้ตรงแม่เหล็กดูครับ เราจะลองไปใช้งานจริงกันดูนะครับ เทสการใช้งานแบบจริงๆเลยครับ อันนี้ให้ผม อันนี้ลองให้น้องมันเอา จี พี เอส ไปซ่อนที่ตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหาดู เดี๋ยวเริ่มจากฝาท้ายเลยแล้วกัน ให้ลองเลื่อนหาแม่เหล็กดู อ่า อยู่ตรงนี้ก็ หาง่ายมากเลย <laughs> หาง่ายมากเลย ไม่รู้ว่าไปซ่อนยังไง ก็ถอดออกมาได้เลยครับ ถือว่าเราหาเจอแล้ว ต่อมาจะเทสทดสอบการหาสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตรงนี้ให้หมุนแต่พอดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับโหมดมาเป็นสีแดงนะ ถ้าเราหมุนเยอะเกินไปมันก็อาจจะสัญญาณแรงเกิน อาจจะหาไม่เจอเหมือนกันนะ ให้หมุนแต่พอดีนะครับ แล้วก็สังเกตที่แถบสัญญาณด้านล่าง ถ้าเราหมุนอ่อนไปมันก็อาจจะไม่เจอเหมือนกันนะครับ ให้เราหมุนแต่พอดี อันนี้ก็เหมือนจะใกล้เจอแล้วนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เพิ่มนิดนึง ลองหาดูซิว่าอยู่แถวไหน นี่ครับ ใกล้มากแล้ว นี่ เครื่องหาเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงไหน อยู่ด้านบนตรงนี้นี่เอง ก็ถอดมาได้เลยครับ ก็ตามนั้นเลยครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องมันอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดสัญญาณ ตัวแถบสถานะมันก็จะขึ้นเยอะครับ ตามความแรงของสัญญาณที่ตรวจจับได้ ต่อไปจะมาทดสอบการค้นหากล้องแอบถ่ายด้วยตัวอินฟราเรดนะครับ ก็ให้เราเปิดแสงไฟอินฟราเรดได้เลย ให้เราลองส่องตรงเลนส์กล้องนะครับ ถ้าเกิดตรงไหนมันสะท้อนแสงก็คิดเป็นกล้อง อ่า อันนี้จะเป็นกล้องสายชาร์จนะครับ จะสังเกตว่าจะมีไฟสะท้อนออกมา เดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นนาฬิกาแอบถ่าย สังเกตตรงรูกล้องนะครับ มันจะมีไฟสะท้อนออกมา ทั้งหมดนี้ก็เป็นการทดสอบ เครื่องตรวจจับสัญญาณ CK 18 ของ ProCam เซเว่น นะครับ หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยครับ